สวัสดีค่ะ ท่านผู้ถือหุ้นแล้วก็นักลงทุนทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ เป็น Oppday ของกลุ่มบริษัท SENX จำกัดมหาชนนะคะ ดิฉันนางสาวศศินันท์วิโชติคันธพงศ์นะคะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบัญชีการเงินค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตนะคะข้อมูลนะคะที่ผ่านมา 9 เดือนนะคะ เรามาเล่าสู่กันฟังว่าวันนี้มี ที่ผ่านมาเราทำอะไรมาบ้างนะคะ วันนี้จะมี 3 agenda ด้วยกันนะคะ agenda แรกนะคะจะเป็นในเรื่องของ overview นะคะของ company ทั้งหมดนะคะ ในภาพรวมของบริษัทเรานะคะ มีธุรกิจอะไรบ้างนะคะ 2นะคะจะเป็นในเรื่องของ corporate performance นะคะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของผลประกอบการที่ผ่านมานะคะ 9 เดือนเราทำผลงานเป็นยังไงนะคะ ส่วน agenda ที่ 3 เป็นเรื่องของ financial statement ค่ะ ค่ะ ในภาพรวมของธุรกิจนะคะของกลุ่มSENX นะคะ ปัจจุบันนะคะของ SENX เองเราจะมีอยู่ทั้งหมดนะคะ 2 ธุรกิจหลักๆนะคะ ในเรื่องของธุรกิจ development นะคะ ตัว development เองเนี่ยด้วยสภาวะเศรษฐกิจที่อยู่ในปัจจุบันนะคะ ตลาดอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทยก็ยังไม่ได้มีปัจจัยบวกอย่างแบบ ชัดเจนนะคะ กำลังซื้อของผู้บริโภคเนี่ยก็ยัง ได้รับผลกระทบจากภาระหนี้สินที่อยู่ในครัวเรือนทั้งหมดนะคะ บริษัทก็ต้องปรับตัวนะคะ ใช้กลยุทธ์ต่างๆ นานาเพื่อมากระตุ้น เพื่อมาเป็น ผล ให้บริษัทมีรายได้มากขึ้นนะคะ นอกจากการขายนะคะ การขายบ้านโอนบ้านขายคอนโดโอนคอนโดแล้วนะคะ บริษัทยังมีธุรกิจ อีกอันนึงนะคะ ซึ่งเป็นตัวนำร่องมาจาก บริษัทแม่ของเรานะคะ ก็คือตัวเสนานะคะ ธุรกิจ Live Next กับ Rent Next นะคะ การให้เช่าซื้อและการให้เช่านะคะ ตัว Live Next เองนะคะ เป็นอีกกลไกหนึ่งของบริษัทนะคะ ที่นำมาเพื่อออกแบบให้กับ ผู้บริโภคนะคะ ที่กลุ่มลูกค้านะคะ ที่ยังไม่พร้อมที่จะ ขอสินเชื่อในระยะสั้นนะคะ ก็ทางบริษัทเองก็จะปล่อยให้ลูกค้าเนี่ยมาเช่าตรงกับบริษัทนะคะ มาได้สักระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็ เมื่อมีความพร้อมในการขอสินเชื่อกับ ธนาคารนะคะ ลูกค้าก็จะสามารถนำค่าเช่าที่ผ่อนกับบริษัทนะคะ มาหักกับเงินต้นของบริษัทได้ค่ะ ค่ะต่อมานะคะในภาพของตัว Rent Next เองนะคะ ตัวนี้จะเป็นกลยุทธ์อีกหนึ่งอันนะคะ ที่เราเล็งเพิ่มขึ้นมาเพื่อตอบสนองให้กับกลุ่มลูกค้าที่ไม่ได้ให้ความสำคัญในการซื้อบ้านนะคะ ก็คือลูกค้าก็จะเป็นการเช่าอยู่เพื่อ ตอบโจทย์ ตอบไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะคะตามไลฟ์สไตล์นะคะทั้งหมดนะคะในกลยุทธ์2อันนี้นะคะเรานำมาใช้เพื่อมากระตุ้นยอดขายยอดโอนยอดรายได้ เพื่อให้ได้มาซึ่งรายได้นะคะ ค่ะต่อมานะคะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจของเรานะคะในกลุ่มของตัว service เองนะคะตัว service ของกลุ่ม SENX เองนะคะก็จะมีตัวธุรกิจหลักๆนะคะก็จะเป็นตัว Property Management นะคะตัว Property Management ปัจจุบันนะคะเป็นการบริหารงานนิติบุคคลนะคะบริษัทมีการรับจ้างบริหารงานนิติบุคคลนะคะทั้งหมดนะคะ ปัจจุบันมีทั้งของเสนาแล้วก็นอนเสนานะคะโดยรวมแล้วประมาณ120กว่าโครงการนะคะ ซึ่งก็เป็นรายได้หลักของกลุ่มธุรกิจ service ในกลุ่ม SENX นะคะ อันที่2เป็นในเรื่องของ Intersale นะคะ Intersale เป็นการขายบ้านโอนบ้านนะคะให้กับชาวต่างชาติเป็นตัวแทน ในการติดต่อประสานงานให้คำปรึกษาให้กับชาวต่างชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนอินเดียหรือว่า พม่านะคะ ธุรกิจต่อมานะคะในเรื่องของตัว Smartify เองนะคะตัว Smartify เนี่ยเราทำขึ้นมาเพื่อตอบสนองให้กับกลุ่มลูกค้านะคะ ที่มีความต้องการที่จะซื้อของนะคะทั่วไป ให้มีสามารถที่จะเลือกซื้อได้พร้อมกันกับการเลือกซื้อที่อยู่อาศัยเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อบ้านซื้อคอนโดกับบริษัทเราสามารถที่จะตัดสินใจสามารถที่จะเลือกซื้อ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านแอร์เครื่องทำน้ำอุ่น ของใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะตัดสินใจเลือกซื้อได้ทันทีนะคะกับทางบริษัทนะคะ ต่อมานะคะเป็นธุรกิจใหม่นะคะเป็นในเรื่องของตัว Warehouse แล้วก็ตัว Service Apartment นะคะทั้งสองตัวนี้คือทางบริษัทกำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาแล้วก็การดำเนินธุรกิจนะคะเดี๋ยวรอบหน้าทางเราจะมาอัปเดตธุรกิจเหล่านี้ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะในภาพของตัว Corporate Performance นะคะในกลุ่มของ ตัว SENX เองนะคะอย่างที่แจ้งให้ทราบแล้วว่า เรามีธุรกิจทั้งสองตัวนะคะก็จะเป็นตัว Development ตัว Service เองนะคะขออธิบายในภาพของตัว Development ก่อนนะคะ สะสมมา9เดือนนะคะบริษัทเรามียอด Pre-sale ทั้งหมดนะคะ 2,100 ล้านนะคะ เป็นยอดโอนทั้งหมดนะคะ626 ล้านนะคะคิดเป็น 30% ของยอด Pre-sale ทั้งหมดนะคะ ตัวรายได้หลักนะคะที่เป็นยอด transfer ไปแล้วนะคะยักษ์ใหญ่ของเราก็ยังคงเป็น Housing นะคะที่ 57% ค่ะ ค่ะปัจจุบันนะคะบริษัทมี current project ทั้งหมด 20 โปรเจกต์นะคะสะสมมาอยู่ 9 เดือนนะคะก็ยังเป็นประเภท housing นะคะ condominium commercial building นะคะแล้วก็จะมีคอนโด 2 โครงการนะคะที่เรายังคงร่วมทุนกับกลุ่มบริษัทฮันคิวอยู่นะคะ ค่ะทั้ง 20 โปรเจกต์นะคะ เรามีมูลค่าทั้งหมดนะคะ 18,700 ล้านนะคะเราขายไปแล้วทั้งหมด 12,500 ล้านค่ะ transfer ไปแล้ว 11,600 ล้านค่ะคงเหลือ backlog อยู่ที่ 917 ล้านนะคะ ค่ะในตัว backlog 917 ล้านนะคะตัวยักษ์ใหญ่ที่เรารอรับรู้รายได้ทั้งหมดนะคะก็ยังคงเป็น Housing อยู่ที่ 54% ค่ะ ใน 917 ล้านนี้นะคะเราจะมีโปรเจกต์ที่เป็นไฮไลท์ของเราก็คือจะเป็นตัว เสนาไมอามี่อีโคทาวน์สุขุมวิทนะคะบางปูนะคะ ซึ่งเป็นประเภทของคอนโดมิเนียมนะคะอันนี้จะอยู่ในตัว โครงการของบริษัทเองนะคะ ตัวโปรเจกต์ที่2นะคะจะเป็นโปรเจกต์เสนาวิลเลจสุขุมวิทแพร่กษาค่ะตัวนี้จะเป็น Housing นะคะอันนี้ก็มูลค่าก็ประมาณ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ถัดมาค่ะในตัวของตัว remaining นะคะตัวสินค้าคงเหลือของเรา remaining ทั้งหมดนะคะปัจจุบันเรามีอยู่ทั้งหมด 6,200 ล้านค่ะ เป็นสินค้าที่พร้อมโอนขายให้กับลูกค้านะคะ 1,500 ล้านค่ะในตัว inventory ทั้งหมดนะคะ มูลค่าที่รอรับรู้รอการขายทั้งหมดนะคะ ยังเป็นกลุ่มของคอนโดนะคะ640 ล้านค่ะเป็นคอนโดของกลุ่มที่เราสองโครงการนะคะที่เราร่วมทุนกับกลุ่มฮันคิวนะคะ โอเคค่ะต่อมานะคะในกลุ่มของตัว service เองนะคะ สะสม 9 เดือนอย่างที่แจ้งไปแล้วว่ากลุ่มบริษัทของเราเนี่ยมีธุรกิจ service นะคะจากที่สะสมมา 9 เดือนนะคะรายได้ที่มาจากตัว property management นะคะ สะสม 9 เดือนเรามีมูลค่าอยู่ที่165 ล้านนะคะถ้าเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าเรา growth ขึ้นตั้ง 22% ค่ะ ตัวธุรกิจ Intersale ก็ใกล้เคียงนะคะ growth ขึ้นเช่นกันค่ะต่อมาในถัดมาในส่วนของตัว Smartify นะคะที่เป็นการขายสินค้า retail นะคะ growth ขึ้น 67% ค่ะ Total ของรายได้ตัว service ทั้งหมดนะคะตอนนี้รับรู้รายได้อยู่ที่197 ล้านค่ะ โอเคค่ะ ในภาพรวมของ performance ทั้งหมดนะคะ ที่เป็นผลประกอบการของบริษัทนะคะ ก็ประมาณนี้ ต่อมานะคะ มาถึงตัว financial statement แล้วค่ะ อันนี้จะเป็นภาพรวมของตัว financial statement ใน ไตรมาส 3 นะคะ เราจะสะสมมาทั้งหมดเรามี total asset อยู่ที่ 5,900 ล้านค่ะ liability ของเราอยู่ที่ 1,800 ล้านค่ะ รายได้ total ทั้งหมดนะคะอยู่ที่ 819 ล้านค่ะ เรามี GP นะคะ Gross Profit อยู่ที่ 257 ล้านค่ะ คิดเป็น 31% นะคะ หักตัว SG&A นะคะ 177 ล้าน ซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายขายแล้วก็ค่าใช้จ่ายบริหารนะคะ ในนี้ 177 ล้าน เป็นกำไรสุทธิ ในงวดนะคะ อยู่ที่ 84 ล้าน คิดเป็น 10% ของรายได้ทั้งหมดค่ะ ก็จะเห็นว่าสัดส่วนของรายได้ก็ใกล้เคียงกับของปีที่แล้วด้วยสภาวะเศรษฐกิจที่อยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ ที่ยังฟื้นตัวไม่ได้เต็มที่ค่ะ ในตัว Financial Ratio เองนะคะ จากตัวรายได้ทั้งหมด 819 ล้านนะคะ ยักษ์ใหญ่ของเราก็ยังคงเป็นรายได้ที่หลักที่มาจากตัว Property นะคะ ตัว Property ที่เป็น อยู่ที่ 72% นะคะ ทั้งหมดเลย นะคะ เมื่อเทียบกับ Gross Profit แล้วนะคะ บริษัทมี Gross Profit ที่ 258 ล้านคิดเป็น 31% ก็จะเห็นว่า 31% นี้ก็ใกล้เคียงกับไตรมาสที่แล้วนะคะที่ 32% บริษัทก็ยังคงต้องบริหารจัดการกับต้นทุนนะคะ เพื่อให้ได้มารักษาเพื่อให้ได้ Gross Profit ที่อยู่ในระดับปกติของบริษัทอยู่ในเกณฑ์ปกติของธุรกิจอยู่นะคะ ค่ะ ถัดมานะคะในเรื่องของตัว Financial Ratio นะคะ ในการตัว SG&A นะคะ เมื่อเทียบกับตัวรายได้นะคะ เรามี SG สะสม 9 เดือนนะคะ เรามี SG&A อยู่ที่ 177 ล้านค่ะ คิดเป็น 22% ของรายได้ทั้งหมดนะคะ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเราจะเห็นว่ารายได้ของเราตัว SG&A เนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำลงเป็นอย่างมากนะคะ ก็อย่างที่เหตุผลที่แจ้งไปแล้วค่ะ ด้วยสภาวะของเศรษฐกิจหรืออะไรก็ตามที่ยังฟื้นตัวไม่ได้เต็มที่ ทางบริษัทก็ต้องควบคุมบริหาร ในส่วนของตัวค่าใช้จ่ายอย่างเต็มที่ เพื่อรักษา เหมือนรัดเข็มขัดให้มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ตัว SG&A ค่อนข้างที่จะต่ำกว่าปีที่แล้วเป็นอย่างมากค่ะ Net Profit ค่ะ Net Profit สะสม 9 เดือนเรามีกำไรอยู่ที่ 84 ล้านนะคะ คิดเป็น 10% ค่ะ ต่อมานะคะในตัวของDE ค่ะ DE ratio นะคะ สะสม 9 เดือนเราจะมี DE ratio อยู่ที่ 0.47 ค่ะ ส่วน IBD นะคะอยู่ที่ 0.39 ค่ะ โอเคค่ะ อัปเดตสำหรับวันนี้ทั้งหมดแล้วนะคะครบทั้ง3 agenda แล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็ หากไม่มีคำถามจากผู้ถือหุ้นหรือนักลงทุนทั้งหลายทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ก็ทางบริษัทขอขอบคุณผู้ถือหุ้นแล้วก็นักลงทุนทุกท่านนะคะเดี๋ยวเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งในไตรมาสหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตว่า เราจะมีแผนงานอะไรบ้างมีกลยุทธ์อะไรบ้างที่จะมาใช้ในปี 2026 นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณทุกท่านแล้วก็สวัสดีค่ะ